Wings Rise. Flying Falcon!
สวัสดีครับ พบกับรายการ เล่น กีอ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 ี อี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  มาครับวันนี้เนี่ยไม่ได้เห็นหน้าเห็นตา เพราะว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ <laughs> ฟังเสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวนี่เลยครับ Kamen Rider Jin Flying Falcon โอ้โห แม่จะโวยมันจะสุดยอดอะไรขนาดนั้น มาครับตัดกลับมาเป็นกล่องนี่เลยนะครับเราจะมาดูรอบๆกล่องกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ Kamen Rider Jin Flying Falcon โอ้โหแม่สุดยอดมาก ด้านหน้านะฮะโอ้โหมีฟอนต์นะฮะที่เขียนว่า s o g l i .net เขาก็จะบอกไอ้ที่ว่าจอกีบจอบจอจอบดอโอเคโทนสีของกล่องก็จะเป็นสีชมพูนะฮะตัดกับสีตานะสวยมากตาสีเขียวแม่งามจริงๆเดินข้างฮะโอ้โห เท่ด้านหลังเลยแล้วกันนี่มีอยู่ทั้งหมด3 act ด้วยกันนะสามารถเอาอาวุธของโฮโรบิเนี่ยมาถือได้เท่เหมือนกันแต่ไรเดอร์เรื่องนี้เนี่ยมันผัดกันใช้อาวุธกันมันเลยนะของบันไดสปิริตนะโอเคอีกด้านหนึ่งอ๋อเป็นรูปจินยืนแบบตรงๆเนี่ยโอเค ไปเราไปรีวิวกันดีกว่า ไปเลยและนี่ก็คือคัตเตอร์คู่ใจครับผม นี่ ข้างในกล่องนะฮะโบเบฮะ ให้มาแต่นี่ใบประกอบใบอย่างนี้ นี่คือคู่มือนะฮะว่า เขาจะให้ทำอะไรบ้างโอเค ใบประกอบ Kamen Rider Zero One ครับที่ออกเป็น SSF ทุกตัวฮะมือเป็นอย่างนี้หมดนะฮะมือเป็นแบร์ครับ นี่มาเรามาดูตัวกันดีกว่าผมว่าหลายๆคนคงแบบว่าดูคลิปจุดขยับของคนอื่นหรืออะไรกันมาแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าใครได้ดูของตัวโฮโรบิส่วนตัวนะครับเนี่ย ดึงแค่หัวออกนะเหมือนโฮโรบิหมดทุกอย่างครับยกเว้นเกาะด้านหลัง แล้วก็หัวนะครับ detail สีครับสีชมพูนะครับทำเป็นสีแบบ metallic มานะฮะเป็นสเกล1:12ที่สวยงามมากชอบอะผมชอบมาก body นี้ดูกำยำดีนะบ่าของจินนี่นะฮะตรงแขนนะฮะนี่และตรงนี้เนี่ยมีจุดขยับอีกอันนึงนะโถทำไปเล่นไปนี่ นะฮะผมบอกก่อนนะฮะเรื่องตำหนินะฮะของ SSF นะครับมีแทบทุกตัวนะโดยเฉพาะนี่ Valkyrie เนี่ยนะฮะเจอตำหนิเยอะมากนะฮะแต่ก็ไม่เป็นผลนะสำหรับผมนะไม่เป็นผลเลยว่าต่อให้มันจะมีตำหนิครับแต่งานมันสุดจริงๆฮะงานมันสวยอะคุ้มค่ามากกับที่รอคอยเราดูจุดขยับไปหมดแล้ว นี่เล่นให้ดูนี่แขนนะขยับ2 step นี้นะมีความเสียวหักอยู่เหมือนกันนะจะพอขยับเนี้ยรู้สึกว่าตรงนี้มันบางๆเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงข้างในตรงเนี้ย มันจะบางๆหน่อยแต่คือมันดีอ่ะดีเลยอ่ะดูจอยมือดีกว่าจอยมือเป็นไงเอ้ยจอยมือฮะเป็นเหมือนปกติเลย นะ เราดูที่ขากันบ้างนะฮะนี่เริ่มจากปลายเท้านะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมานะฮะปลายเท้าครับ หมุนได้360องศาครับงกขึ้นอย่างนี้ได้นะฮะปลายเท้าขยับได้ปกติฮะนะครับเรามาดูตรงเข่ากันบ้างนะฮะ เป็นแบบ2 step ตรงนี้นะฮะ1 2นะครับ ไม่สามารถหมุนได้นะหมุนนี่มีหักนะใครโง่ไปหมุนนี่ตายเลยนะ นี่ อีก นี่หมุนได้นะครับจริงๆหมุนได้360แหละแต่ว่ามันติดตรงนี้ครับประมาณนี้ครับส่วนขาครับตรงนี้เป็นอย่างนี้บอกล็อตอยู่นี่นี่เห็นไหมบอกล็อตอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปไว้ที่หลังหรืออะไรแล้วนะเนี่ยหลังไม่มีแล้วนะโธ่ไปบอกล็อตนี่อ้าขาปุ๊บเจอเลยบอกล็อต โอเคนะครับ ก็ขยับขึ้นลงได้นะฮะมา จุดขยับก็มีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว เราไปจัดท่ากันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง เล่นท่ากันดีกว่าไป จิน เราลืม part ปีกไปได้ยังไงฮะ ชิงโอ้โหเราลืมสองอันนี้ไปได้ยังไงเลยนี่นะฮะให้แกะตรงนี้ ง่ายๆ ไม่ยากครับ เอาโอเคเราไปกันดีกว่าไปบินบินบินทะลาเล่นลมบิน โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างฮะแหม นะไม่ว่าจะจุดขยับหรือ react อะไรต่างๆโอ้โหสวยงามนะฮะมาเราไม่ได้ให้คะแนนมาตั้งนานแล้วนะเรามาให้คะแนนจินกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ PLAYKIE STUDIO เนี่ยให้คะแนนจินไปที่ 7.9 ครับผมโอ้โห แหม ไม่ได้ให้คะแนนตั้งนานอั้นไว้เหลือเกินแต่บอกก่อนนะตั้งแต่จับ S&F มาเราเริ่มจับทางได้นะ <laughs> ที่ให้ 7.9 ครับเพราะว่าติเรื่อง Pocket Light Key นะยังมีบางจุดที่ลงสีอะไรที่แบบว่ายังไม่ค่อยชัดเจนนะฮะกับเข็มขัดนะ เป็นถึง S&F นะโอ้โหตัวนี้แม่งดันโยกไม่ได้นะถ้าทำมาโยกได้นี่เฟี้ยวเลยนะแบบแค่ดึงได้อะเหมือนของบิวอะที่แบบหมุนได้ผมว่าจะดีมากเลยนะถ้าเข็มขัดดึงอย่างนั้นได้แต่ความสวยงามของเขาเนี่ยสีที่โดดเด่นเป็นสีชมพูที่โดดเด่นเนี่ยดีนะผมชอบนะสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามชมคลิปนี้นะฮะรีวิว S.h.figuart Kamen Rider Jin Flying Falcon นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่อง PLAYKIE STUDIO ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ตัวต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ